สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel M and N Ford นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมนะคะ Ranger นะคะรุ่น XLT นะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody นะคะ แต่งแนวสไตล์อเมริกันแบบโหดๆกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ เจ้าคันนี้นะคะที่จอดอยู่จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสอง ลิตรนะคะ แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ในรุ่น XLT เขาจะมีระบบความปลอดภัยมาให้ด้วยนะคะ จะเป็น หนึ่ง ระบบนะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ สอง จะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็ สาม จะเป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมกันว่าสำหรับคันนี้ที่แต่งเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody สไตล์อเมริกันเนี่ยหล่อแล้วก็เท่ขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะ ไม่รอช้าค่ะ มารับชมกันเลยสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลย ชุดแต่งหน้าจะเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยทำสีนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวอักษร FORD ตรงนี้นะคะ จะทำให้ลูกค้านะคะเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวของตัวรถนั่นเอง ในตัวชุดแต่งหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของเขานะคะ จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ตัว C นะคะ อ่าเป็นไฟ แอล อี ดี ตัว C สีขาวเลย เรามาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ ที่นัตตี้จัดทำให้กับลูกค้า ตัวนี้จะทำให้กับลูกค้าเป็นไฟ mustang แบบเต็มระบบเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ mustang สามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ตรงส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นไฟวงแหวนเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะคะ จะเป็นสีขาวแล้วก็ทางด้านในนะคะ ในส่วนของลูกแก้วนะคะทำสีให้กับลูกค้าเป็นสีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้ตานะคะ ตาไฟเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินนะคะ จัดให้ได้หมดเลย มาดูในส่วนของทางด้านบนกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นตัวแรกตรงนี้เลยนะคะ จัดทำสีให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำเงาก็คือสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยกันกับสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปชมทางด้านข้างกันนะคะ ที่นัตตี้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody นะคะ Widebody ก็คือเราทำทางด้านข้างของตัวรถอะค่ะ ให้ body นะคะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น มันจะใหญ่ออกจากตัวรถมาประมาณ สองถึงสาม นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของคิ้วล้อตรงนี้นะคะ จะเป็นคิ้วล้อในแบบของ Raptor เลยค่ะ เป็นคิ้วล้อเรียบ มาดูทางด้านล่างกันบ้างนะคะ ตัวล้อเรียกว่าเท่กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับล้อคันนี้นะคะ เป็นแม็กยางนะคะ ขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลึกนะคะลบสี่สิบสี่ค่ะ ลูกค้าสังเกตดูที่มือนัตตี้วางนะคะว่าลึกมาก ในส่วนของซีรีส์ยางของเขานะคะ จะเป็น สามสิบสาม นะคะ คูณ สิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ยางจะเป็นตัวยางมัชเลน แล้วก็สำหรับสำหรับคันนี้นะคะ ทางด้านหน้านะคะนัตตี้จัดยกให้กับลูกค้า สาม นิ้วนะคะ แล้วก็จัดเปลี่ยนให้เป็นโช้ครวมทั้งปีกนกด้วยนะคะ เป็นของ Profender ค่ะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จัดติดตั้งให้ลูกค้าเป็นครอบหูกระจกมองข้างแบบมีไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวจะเป็นไฟหรี่นะคะ ในส่วนของตัวไฟครอบเนี่ยเราจะมีนะคะ ไฟส่องสว่างทางเดินให้กับลูกค้าด้วยนี่ค่ะ พอลูกค้าเปิดประตูไฟตรงนี้จะติดเลยช่วยส่องสว่างทางเดินให้กับลูกค้านะคะบางทีเราไปจอดรถอยู่ในที่มืดอย่างเงี้ยค่ะ มาดูในส่วนทางด้านท้ายนะคะ ก็ทำโป่งทางด้านท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าสังเกตว่าจะมีขนาดใหญ่นะคะ ออกมาจาก body ของตัวรถประมาณ สอง นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ทำให้ body ของตัวรถดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงนั่งด้านหน้าที่นัตตี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นโช้คมาให้นะคะ ทางด้านท้ายนะคะนัตตี้ก็ไม่ลืมที่จะเปลี่ยนโช้คทางด้านท้ายมาให้กับลูกค้าด้วยเป็นโช้ค Profender นะคะสำหรับท้ายคันนี้นะคะ ยกสูงอยู่ที่ สอง นิ้วครึ่งนะคะ ในส่วนของทางด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับตัวฐาน rack ใส่ฐาน rack ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยเป็นของ Outlander เช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็ใส่สัมภาระนะคะได้เลย มาดูในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะคะ ไฟท้ายตัวนี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ตัว C นะคะ ในตัวโคมไฟอะค่ะ ก็จะรมดำมาให้ด้วยเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นครอบฝาปิดกระบะท้ายนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร F O R D Ford ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทำสีให้นะคะ เป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวของตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยให้ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของกันชนนะคะ จัดเปลี่ยนกันชนให้กับลูกค้าเป็นกันชนเหล็กนะคะ ซึ่งกันชนเดิมอะค่ะเขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะกะระยะถอยหลังมาให้ด้วยทั้งหมด สี่ จุด เปลี่ยนกันชนเป็นกันชนแต่งเหล็กแบบนี้ให้กับลูกค้าแล้วเซ็นเซอร์นะคะ ก็ยังเอามาใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมเลย มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงตัวนี้นะคะก็รับชมรอบคันนะคะ ด้านนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างนะคะ ว่าในรุ่นของ XLT เนี่ยราคา เก้าแสนสองพัน บาทเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะตรงนี้เลยนะคะจะเป็นเบาะหนัง มาจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะคะ เดินด้ายสีเทา พวงมาลัยก็หุ้มหนังด้วยแล้วนะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติมาให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด แปด นิ้ว มาพร้อมกับระบบ Sync สาม นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือนะคะ ขณะที่ลูกค้าขับรถไปนะคะ เกิดอุบัติเหตุ รถชน แอร์แบ็กแตก รถพลิกคว่ำอะไรพวกนี้ค่ะ ระบบตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้ เขาจะโทรไปให้เราที่เบอร์หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เลยนะคะ ตัวนี้ ก็นัตตี้นะคะได้พาชมนะคะ ตัวชุดแต่งรอบๆคันของเจ้าคันนี้กันไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะนัตตี้ต้องขอแจ้งรายละเอียดก่อนนะคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ลูกค้าสามารถอัพสเปคเองได้ หรือว่าแต่งแบบคันนี้นะคะ ลูกค้าจะต้องชำระค่าใช้จ่ายเองนะคะ ในส่วนของช่วงล่าง แต่ส่วนชุดแต่งอื่นๆรอบคันทั้งหมดนัตตี้จัดแถมให้กับลูกค้ารอบคันเลยนะคะ ก็ยังไงนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนัตตี้ด้วยแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้นะคะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเพจ Facebook นะคะ M and N Ford นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนัตตี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนไว้รอชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ